ครับ สวัสดีครับ T&TOP ซาวด์เอ็นจิเนียร์ นครสวรรค์นะครับ วันนี้มารีวิวเป็น crv Gen สี่ นะครับผมนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนเพจนะครับ T&TOP นครสวรรค์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ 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 ห้า หก ตามนี้เลยนะครับ มีอะไรโทรปรึกษาได้เลยนะครับคันนี้นะครับได้ติดตั้งกล้องถอยหลังเข้าไปใหม่นะครับ เลือกใช้เป็นแบบฝังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันครับ สวยมากเลยนะฮะ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตนะครับจอตัวนี้นะครับทำการติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ พร้อมชุดหน้ากากตรงรุ่นนี่ที่มีนะครับความหนาพิเศษเลยนะครับ รุ่นนี้นะฮะเป็นยี่ห้อนะครับ knack นะครับผมนะฮะมาพร้อมชุดปลั๊กนะครับผมแล้วก็มีความ พรีเมียมนะครับผมตัวนี้เลยนะฮะโชว์ประตู ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้ว control พวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียงนะครับลดเสียง นะครับสามารถเลือกเล่นความบันเทิงได้เลยครับ YouTube ครับผม
วันเช้าเช้าที่มันท้อใจ เหนื่อยแค่ไหนแค่ฉันมีเธอก็ทนไหว วันที่ใครก็
นะฮะทดสอบนะครับผมเวลาเปลี่ยน อ่า
ก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่แล้ว
แบ่งเล่นพร้อมกันสองหน้าจอครับผมนะฮะ YouTube กับแมปแผนที่นำทางได้เลย นะฮะ มีความเสถียรนะครับลื่นไหลนะครับผม นะ มีรองรับนะครับ Netflix นะครับผมนะแมปแผนที่นำทางนะครับใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะฮะ JooxMusic ที เอ เอส Pay ทู ไอ ดี TVonline นะครับโหลดมาใช้งานได้เต็มรูปแบบนะครับผม นะฮะโชว์ประตูเต็มรูปแบบนะครับก็สำหรับ รถของคุณนะครับที่เป็น crv Gen สี่ นะครับ หรือว่ารถรุ่นอื่นๆก็สามารถนะครับโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าปรึกษากันได้เลยนะครับคุณจะได้ คุณภาพของภาพที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเร็วความแรงนะครับและมี warranty ให้ลูกค้าไปใช้อย่างสบายใจสองปีคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมมาพร้อม นะครับหน้ากากเกรดหนาพิเศษนะครับ นะฮะกล้องถอยหลังครับผม นะฮะสวยๆเนียนๆแบบนี้เลย นะครับ นะครับภาพชัดมากครับ โอเคนะครับแล้วฝากไว้ด้วยนะครับท่านที่กำลังมองหาจอ Android นะครับที่จะติดรถของคุณก็สอบถามมาได้เลยนะครับสวัสดีครับผมครับ